ตึงตึงเจ๊เอวันนี้มีโปรโมชั่นฮอตมานำเสนอนะคะนั่นก็คือนี่เลยสองตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มีแต่คนชอบอันด้านนี้ก็เป็นด้านขวามือของผู้เป็น deep detox เนาะไว้ดีท็อกไว้ชำระล้างพวกสารพิษต่างๆ หรือว่าจะเป็นมลมลภาวะเวลาเราออกไปเผชิญฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ ยิ่งคนที่แพ้พวกสเตียรอยด์ประหลอดมาสมควรที่ต้องใช้มากเลยตัวนี้นะคะ เรามาจับคู่กับตัวนี้เลย ตัวมาร์กน้ำนมของ ดับเบิลยู พี เอส นะคะ ตัวนี้หลายๆคนชอบมากเลยมาร์กอาทิตย์ละหนึ่งถึงสองครั้งต่ออาทิตย์นะ อาทิตย์ละหนึ่งถึงสองครั้งต่ออาทิตย์ พูดงงไปงงมานะคะ ก็สองหนึ่งถึงสองครั้งต่ออาทิตย์แล้วกันเนาะก็สรุปง่ายๆเลยใช้สองตัวคู่กันนะคะ ตัวนี้ใครที่ต้องการแก้ไขปัญหาเอ่อพวกปัญหาผิวหน้าอย่างเร่งด่วนนะ นี่เลยแนะนำสองตัวนี้จากราคาปกติ สามพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ โปรโมชั่น ดับเบิลยู พี เอส ให้เลย สามพัน บาทถ้วนนี่เลย เดี๋ยวก็จะทำรีวิวให้ดูตอนจบของคลิปนี้นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาอะไรหรืออยากจะปรึกษาอะไรก็ไลน์ปรึกษาปูได้ หรือว่าที่จะเป็นที่จะเป็นที่ตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะคะ ได้หมดเลย แล้วก็สมัครตัวแทนก็ได้ที่ปูหรือว่าพี่ออยก็ได้นะคะ ของปู P U P O P E R F T ส่วนของพี่ออย O I L underscore K A ค่ะยังไงฝากไว้ด้วย ฝาก ไอ จี ไว้ด้วยนะคะ ไอ จี ของ ดับเบิลยู พี เอส ดับเบิลยู พี เอส underscore official ค่ะ เหนื่อย เหนื่อยแล้ว โอเค ฝากไว้ด้วยแล้วกันสองตัวนี้นะ สามพัน บาทถ้วนค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Red wine.
Uh, let's go to the beach, each, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, on, let's go get it down. The sound, on, yes, I'm in the zone. Is it two, three? Leave a good tip. I'ma blow all of my money and don't give two shit.